สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูสุขภาพนะคะอะโวคาโด มะเขือเทศ พร้อมกับ อ่าอะโวคาโด มะเขือเทศ นะคะ แล้วก็พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมันโอลีฟนะคะ น้ำมัน โอลีฟนะคะ นี่เลยค่ะ สีสันน่าทานมากๆ ก็ทำง่ายๆนะคะ วันนี้ใช้อะโวคาโดสองลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศกล่องหนึ่งนะคะ ก็ ประมาณ ก็มะเขือเทศตามชอบนะคะ เราจะใส่แตง เราจะใส่อะไร ลงไปก็ได้ เราจะใส่แตงลงไปอีกเพิ่มอีกก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสลัด นะคะ ก็จะเป็นสลัดที่อร่อยอร่อยนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันโอลีฟที่ น่ากินนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำมันนะคะโอลีฟเอลนะคะ ก็น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มที่ใส่กับ สลัดนะคะ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากๆอ่ะ ก็แค่นี้นะคะ ก็แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาชงคนให้เข้ากันนะคะ อะโวคาโดสองลูกนะคะ ก็มะเขือเทศกล่องเล็กกล่องหนึ่งขนาดขนาดขนาดนี้นะคะ ก็ใส่หมดเลย ใครอยากจะเพิ่มเติม อย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่นปาปริก้า หรือว่าแตง ก็เพิ่มได้ตามสัดส่วนนะคะ ก็อันนี้ สาวแปมจะ ใช้แต่อะโวคาโดกับมะเขือเทศนะคะ โอเค ก็เดี๋ยว อุ้ย อือหือหกไม่เป็นไร เชื้อโรคยังไม่ ตื่นนะคะ เชื้อโรคยังไม่ตื่น อืม อะโวคาโดก็จะ ตามที่เราหั่นเขาจะติดกันมากๆนะคะ เขาจะติดกันแล้วก็แกะออกนะคะ อะโวคาโดเขาจะมีวิตามิน สูงมาก นะคะ ก็ ทานได้แต่ไม่ให้ทานเยอะนะคะ โอเค นี่เราก็แบ่งออกมาเป็นถ้วยเล็กเนาะ ชิม อืม อืม ออกเปรี้ยว ว้าว ชิมใหม่ อืม โอเคค่ะ อืม มะเขือเทศนะคะ ก็อร่อยนะคะ นี่คืออาหารเช้านะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อยหยุดไม่ได้ โอเค พอแค่นี้ แค่นี้นะคะ อีกนิดนึง อืม อะโวคาโดเขาถูกน้ำมันมะกอกเขาก็จะหอม มะเขือเทศนี่ก็เป็น มะเขือเทศ ออกหวานนิดนึงนะคะ ก็จะ อร่อยกรอบนะคะ อืม เสียงมะเขือเทศกรอบมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ